อบหนึ่งในช่วงคริสต์มาสอีกแล้วนะครับ
ให้ให้ให้มัน comeback ให้ได้ แล้วดูดิ แม่งเลย
เปลี่ยนคอนเทนต์ไงอู่เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนคอนเทนต์ไงแบงก์ก็คือแบงก์ก็ มาจากต้นคริสต์มาส ที่ห้องพี่แทน
อ๋อ คริสต์มาสเลยใช่ไหมทีเนี้ย
ใช่
แต่ผมเกิดใหม่ปะอะไรอย่างงี้ปะแบบ Hello เกิดแล้ว everyone อย่างงี้ปะ
เป็นการแบบ comeback อีกครั้งหนึ่งก็คือคุณแบงค์จะอยู่ในช่วงช่องของเพจพิกในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ ของทุกๆปี
เฮ้ย
อย่างนี้
ผมจะอยู่ในวันสำคัญด้วยว่ะไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้ ยะ แน่นอนอยู่แล้วเพราะกูไม่มีคนสำคัญที
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่
คุณต้องมี
ใช่
คุณต้องมีหนึ่งแล้วแหละคนสำคัญน่ะ
ไม่มีไม่มีคุณอย่ามาตัดพอได้เปล่า
โอเคโอเคผมไม่ตัด
เออ เขาถามว่า
เท่าไหร่วะร้อยเอ้ยสองร้อยกว่าบาทซื้อแว่นกรองแสงแบบปกติไง มันก็โอเคนะ โอเคเลยอะมันไม่ไม่น้ำตาไหลแล้วอะ
ซื้อแว่นมาเพื่อใส่เล่นเกม
เออคือแบบมันไม่ต้องไม่มันไม่ได้มันไม่แพงอะ แล้วอย่างมันก็โอเคอะ
ไม่ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ถูกที่แพงมึงซื้อเกมมาเพื่อมึงไม่ใช่ซื้อเกมซื้อแว่นมาใส่เพื่อเล่นเกมอ่ะนะ
เพราะว่า เขาเรียกว่าไงตอนนั้นแบงค์เล่นแล้วน้ำตาไหลไงมันแสบตาเออแบงค์ก็เลยใส่แบงค์ก็เลยซื้อลองลองหาในเน็ตดูปุ๊บเนี้ยเขาก็แนะนำร้านนี้แบงค์ก็เลยเออซื้อร้านนี้ นั่นแหละ
กูใส่กูใส่เสื้อแขนกุดอยู่หรอ อ๋อโอเคมีแขนตกใจนึกว่าเสื้อคู่
เฮ้ยบ้าเอ้ยเราจะใส่เสื้อว่ะ
แต่คุณควรตัดผมนะ
ตัดไปแล้ว เนี่ยดูดิยาวแล้ว <laughs> ยาวโคตรไวอ่ะ
คุณควรเล็มด้านหน้านะ ใช่ทีเพลย์โมบายเลเจนใช่ครับ
ไม่ เฮ้ยผมเล่นนะเว้ย Mobile Legends นะแต่ว่าตอนนี้ไม่เล่นแล้วตอนนี้เล่นแต่ อาร์ วี กับ พับ จี อ่ะ
พับจีอ่ะพี่เล่นแล้วแบบ พี่อ่ะอยู่อันดับห้าตลอดห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยห้าสี่สามสองหนึ่งตลอดเลยเว้ยแต่พี่ไม่เคยได้พี่ไม่เคยได้แต้มเยอะเลยเพราะว่าเวลาเขาโดดกันอ่ะพี่ก็จะไปโดดล่มไกลๆแล้วก็แบบรอวงแคบให้สุดก่อนแล้วกูค่อยนอน
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยก็เก็บแรงไงเล่นกับผมเปล่า
ไม่ ไม่เคยบูอ่ะมึงกูลบไปแล้ว
โอ้โหทำไมครับเนี่ยคุณรับทำไมครับ
เพราะว่าไม่ได้เล่นเลยหมายถึงว่าแบบไม่ได้เล่นเกมเลย
อ๋อ
ทุกวันนี้เล่นเกมอะไรรู้ไหม
เกมอะไร
คุกกี้รันคิงดอม
อ่ะเชื่อเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้
ผมเป็นคนแบ๊วๆครับคุณ
ผมเชื่อ
เขาบอกว่าให้ผมตัดผมให้คุณไหม
โหใจเย็นนะ <laughs> ผมให้ให้ร้านตัดดีกว่า
ผมผมผมตัดผมให้คุณได้แต่ผมตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ยบ้าโดนหยอดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ผมโดนหยอดอีกแล้วอ่ะผมโดนคุณเพชรแล้วอ่ะ
ให้หน่อยให้หน่อยโสดไม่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 สามารถที่จะพูดกับอะไรแบบนี้กับใครได้อะ
ผมนี่ผมนี่แบบเขียนไปไม่
มีคุณคนเดียวเท่านั้นแหละที่คุณจะทันมุกอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยทำไมอ่ะทำไมทำไมผมต้องทันอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> คุณขำมีรับลมคมในนะเนี่ย
ไม่ไม่มี มีอะไรล่ะอู้
ผมไม่หล่อเลยอ่ะผมทำไงดีอะผมอยากหล่อเหมือนคุณเพชรนะครับ
ก็บอกว่าให้ไปตัดผม แล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ซะ
อะไร อ่ะผมแบงก์ก็ไม่หล่อเท่าคุณเพชรหรอกครับ
หล่อคุณหล่อเสมอแหละเอาจริงๆถ้าคุณไม่หล่อผมไม่พาคุณมาช่องผมหรอก
เฮ้ยไอ้บ้า
ผมไม่ spoil คุณขนาดนั้นหรอกเอาจริงๆ
พูดไป โอ้โหว่าไป
ถ้าคุณไม่โดนใจผมไม่พาคุณมาช่องผมหรอก
เอ้ย
ช่องผมผมคัดแล้ว
เอ้ย ผมอยากแค่โดนใจครับผมอยากโดนซัดหน้าเนี่ยได้ป่ะครับคุณเพชร
โดนอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เนี่ยอยากติดพลาสเตอร์อย่างเงี้ยได้ป่ะครับคุณเพชร ที่แบบ
ได้คอนเทนต์ต่อไปต่อยหน้าแบงค์ได้ปะล่ะ
มามามาเลยมามาเดี๋ยวมาเนี่ยขอขอเน้นๆเนี่ยเหมือนเหมือนให้ตาตาแดงอ๋อ
เขาบอกพี่แบงค์สวยมากอะ
จริงปะ อะไรสวย
พี่แบงค์สวยมากใช้อะไรขัดหน้าคะ
บ้านะเราไม่ได้ใช้อะไรขัดนะ เรา เราเราต้องโดนกระทืบทุกวันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม
เคยเห็น
อะไรนะ
เคยเห็นเคยเห็น TikTok เราปะ
ผมยังไม่เห็น TikTok พี่เพชรเลยจริง
ไม่หมายถึงว่าเคยเห็นคนที่เอาคลิปเราสองคนไปทำใน TikTok ปะ
เห็น ผมและเข็น
ทำไมมันดูหวานจังวะกู
คือเข้าใจไหมคือคือวงการมายาไง
อ้าว ที่ทำก็คือไม่ได้รู้
แล้วแล้ว ไม่ไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อนแล้วปกติหวานไหม
อ๋อ ก็ เราตอนตอนที่เราตอนที่เราทำ ตอนที่เราทำทุกอย่างตอนนั้นอะพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ยถูกไหม
<laughs> คิดอย่างเดียวไปไหนดี
เออ แต่ภาพที่ออกมามันแบบ
คิดอย่างเดียวเดิน
ฮะ
เดินไปไหนวะ แบบโต
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวคนคนจะ ship มันก็ ship คนคนจะ ship ก็จะบอกว่าก็ปกติก็คือมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติคือหวานอยู่แล้วอย่างนี้
ใช่ไหมธรรมชาติอะ
เออ แต่แต่เหอะให้เราได้ไปเที่ยวแบบนั้นกันอีกรอบนึงก็ก็ก็ดีกว่า ดีกว่าที่เราต้องอยู่กันแบบนี้
ให้ให้รัฐบาลได้ออกไปก่อน
แล้วอยากไปเดินเอ็มควอเทียอยากไปกินนมอยากไปกินโกโก้อยากไปกินชาเย็นแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวขอขายของก่อนเผื่อคนยังไม่เผื่อคนเข้ามาไลฟ์นี้แล้วแบบ ยังไม่เคยเห็นคลิปพวกเรา
ได้ขายเลยครับ
ขอเวลาขอเวลาเปิด ขอเวลาเปิดเข้าที่ playlist
ต้องคุณเพชรเลยครับเพชรพริก
playlist Petpigz with friend คุณคือ friend ของผม
เพชร เพชรพริกเล็กที่หนู
อย่าว่าไปแบงค์คือคนแรกเลยนะครับผมที่ ที่เขาเรียกว่าอะไร
ที่
ที่ได้ใช้กล้องตัวใหม่สำหรับการถ่าย vlog นะฮะ
ผมแบบผมแบบ ภูมิใจที่สุดอะผมบอกเลย
จริงเพราะคุณอยู่ตั้งแต่สมัยคือกล้องมือถือ แล้วแบงค์ก็ถามว่าพี่ใช้กล้องนี้ถ่ายเหรอเนี่ย
เอาไม่ผมถามไม่ผมไม่ได้ถามด้วย inner นี้นะผมไม่ได้ถามด้วย inner นะ
อ๋อเหรอ
ปกติ
นี่นะฮะเรามาดูช็อตเรามาดูช็อตในตำนานที่พวกเราไม่ได้คิดอะไรกันเลยนะครับผม
เพชร
เรามาดูช็อตตำนานนะครับผม
พี่เพชรผมถามอย่างนี้เว้ย พี่
ว่า
ปกติพี่ใช้ตัวนี้ถ่ายใช่ไหมคือแบงค์แบงค์ถามดิเว้ยโถ
อ่า อ่าอ่า โอเค
พูดซะ
อ่ะเรามาดู reaction นะครับเรามาดู reaction จริง พี่ก็ spoil อยู่แหละพี่ก็
ดีไง
spoil อยู่ก็ดีนะอะไรเงี้ย
ก็ดีนะแล้วแล้วแล้วคือแบบ
แต่แต่มันดีดีจะตาย
มันมันไม่ได้ดีอะ
อยากตัดต่อใหม่อ่ะเพราะว่าแบบหลังๆคือเราตัดรู้สึกว่า เราตัดเก่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่กูเกลียดช็อตนี้ที่สุดแล้วแต่ก็ชอบเอาลง
ทำไมอ่ะ
นี่ไงมุกมีของมึงอ่ะมึงจำไม่ได้เหรอ
ถ้าแบตไม่เต็มนะครับผมก็มาชาร์จที่ผมได้นะ เอาแบงค์
ถ้าแบตไม่เต็มก็มาชาร์จที่ผมได้นะครับผมคือ power bank
มันมันแบบ มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
ทำไมคนทำไมคนนี้เขาเด็กจังวะ ใช่ใช่บอกแล้วตัดผมแล้วทุกอย่างดีขึ้น You can cut your hair.
โอเคโอเค ผมโกนโกนได้ปะแบบ skinhead อะไหวปะ
ไม่อย่าเลยหนูหนูหน้ายาว อย่าเลยเดี๋ยวมันจะยิ่งแบบ มันจะยิ่งหลิมอ่ะ
หลิม
เออมันจะยิ่งหลิมหลิมอ่ะ
<laughs> หลิมว่า
ใช้คำผิดเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ผิดพี่อะถูกเสมอ
มึงอย่าว่าแต่มึงเลยทำไมตอนนั้นกูเด็กจังเลยอ่ะ
เอา พี่เพชรก็หน้าเด็กอยู่แล้วเปล่า
แม่ตอนนั้นเด็กกว่านี้อ่ะ
เอาแล้วตอนนี้ตอนนี้แก่แล้ว
ใช่เอาดูดิหน้าแบบ คนละอย่างกันแล้วอ่ะ
ไม่ผมว่าตอนนี้ดูดีกว่า
เอาเหรอ
แต่ตอนนั้นก็ดูดี ไม่ผมไม่
ตอนนั้นดูเด็ก
ผมทรงเดิมเลยอะ พี่เพชรผมไปแล้วนะ
จ้ะ
ผมจะไปแล้วนะ
ได้
โอเคครับ
ไปด้วยกันเลยได้ปะล่ะไปเลยด้วยกันได้เลย ลาลาลาไปด้วยกันได้ไหมเดี๋ยวพี่เป็นคน
เฮ้ย ทำไมอ่ะผมผมลาไปคนเดียวก็ได้คือพี่อ่ะยังต้องอยู่กับแฟนคลับแฟนคลับพี่ยังคิดถึงพี่อยู่ โถ
พี่อยู่มาหกสิบเจ็ด ไอ้แบงค์มันแพรวพราวทุกคนแบงค์มันแพรวพราว เลิกจิ้นทุกคนไม่มีอะไรจิ้นทุกคนคาดหวังว่าให้แบงค์นั้น เอ่อกลับมา comeback ให้ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดมา comeback ไม่ได้เดี๋ยวจะพามันนี่แหละมาแต่งต้นคริสต์มาสที่นี่นะครับผมยังไงก็ต้องมีคอนเทนต์วันคริสต์มาสนะครับ
โอเคเลยเดี๋ยวเรื่องผมผมพูด
อ่ะ
ใครวะใครพูดวะใครพิมพ์ แล้วก็แล้วก็ขอให้คุณรวยๆครับจะได้เลี้ยงผมครับอันนี้พูดจากใจเลยโอเคป่ะครับ
คือคือเรารอแค่คำว่าคิดถึงแค่นั้นแหละแล้วเราก็จะได้ไป
อย่าพึ่งเดียวโห เนี่ยคุณ
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม คิดถึงคุณนะครับคุณเพชร คุณเพชรพิกกระดิษติดติด
<laughs>
ชื่อใหม่ผมตั้งให้แหละไม่เป็นไร
โอเคได้ไป
โอเคครับครับสวัสดีครับ
เจอกันมาคุยกัน
บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดี
บ๊ายบายจ้า อ่ะทุกคนกลับมาแล้วนะครับคุณแบงค์ได้ เอ่อได้ข้ามไปอยู่ในรัฐบาลเอ้ย <laughs> ใช่คริสต์มาสจะเกิดอะไรก็ช่างครับต้องมีคอนเทนต์คริสต์มาสเพราะสุดท้ายแล้ว ถึงแม้ ถึงแม้ จะโดนล็อกดาวน์อยู่ก็ต้อง คริสต์มาสอยู่ดีเข้าใจปะยังไงเพชรก็ต้องทำคอนเทนต์คริสต์มาสอยู่ดี whatever ไม่มีหรอกคริสต์มาสเราสาม ตัวเป็นซานต้ายี่สิบสี่ชั่วโมง เอาจริงแค่ซื้อต้นคริสต์มาสก็ยากแล้วอะเอาดีๆ ไลฟ์ บ้าเรายังไม่ได้พูดถึงอะไรเลย เลยอันนี้ก็ฝากทุกคนแล้วกันฝากคนที่เข้ามานะครับผมอยากจะไปติดตามเพจก็ช่วงนี้ก็ติดตาม YouTube ได้นะครับผมเพจพีคเดี๋ยววันพุธก็คือวันอีกสองวันแนะนำว่าเสื้อที่ไปขายยังไม่ยังไม่หมดนะครับผมใครอยากจะซื้อเสื้อ Diamond Shine ก็ เข้าไปใน ไอ จี Diamond Shine แล้วก็กดลิงก์แล้วก็สั่งเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ยังสั่งได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าเข้า Twitter ไปตอนนี้ก็คือเห็นเห็นแฮชแท็กแบงค์เพจแล้วนะ <laughs> หวังว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ แล้วก็ เอ่อ ก็นั่นแหละติดตามช่องเพจพีคไว้ด้วยเดี๋ยววันพุธจะลงคลิปกับแฟงนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยก็จะเป็นคลิปที่ตลกจริงๆตลกจริงๆก็อยากให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปกับแฟงนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูในวันนี้ตลอดเกือบสองชั่วโมง ก็ thank you for support, thank you for watching this live. Okay, thank you, thank you very much, thank you for support, thank you for uh stand with me together uh, a long time. I I ฉันฉันหวังว่าจะมีอะไรที่มันดีๆขึ้นในเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูในตอนนี้นะครับผมฝันดีนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆครับผมเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวขอไป เอาจริงทุกคนบอกว่าอยากให้ลดน้ำหนักก็คือเดี๋ยวจะไปลดน้ำหนักนะครับ โอเค thank you ขอบคุณมากๆครับที่ดูวันนี้ บ๊ายบาย